เมื่อกี้นี้คลิปมันตัดไปครับ ผมก็เลยถ่ายใหม่ครับ
อ่ะ ถ่ายต่อไปเลยนะ
ถ่ายต่อครับ
ถึงหน้า set router ต่อเลย
หน้าแล้วผมก็กดเข้าไปครับ
ใครอะ
แล้วก็
อ่ะ ไปที่ไหนต่อ
แล้วก็ กดเข้านี่ครับ
อ่ะ basic setup
Basic ครับ
อ่ะ เสร็จแล้วไปที่
WLAN ครับ
อ่ะ WLAN
แล้วก็ 2.4
อ่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ
อืม อันนี้เลยชื่อนี้เลยแหละ อ่ะ
ชื่อนี้เลยครับ
อืมเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
อ่ะ เปลี่ยน password ตรงไหน
เปลี่ยน password ตรงนี้ครับ
อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ เปลี่ยนเสร็จแล้วกดอะไร
กด apply ครับ
อ่ะ กด apply อ่ะ กดเลย
ไป เอา
อ่ะ
กด apply ครับ
อ่ะ โอเค ต่อไป อ่ะ 2.4G เสร็จแล้วเปลี่ยนอะไรต่อ
ไป 5G ครับ แล้วกด เปลี่ยนชื่อครับ
อ่ะ
ครับ
เปลี่ยนชื่อตรงไหน เปลี่ยน password ตรงไหน
แล้วก็เปลี่ยน password
อืม
แล้วก็กด apply ครับ
อืม อืม เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เสร็จแล้วก็ เข้าเช็ค ชื่อ ดู Channel Wi-Fi ครับ
ดูดิ ตอนนี้เราอยู่ channel ที่เท่าไหร่ อยู่ channel ที่เท่าไหร่
Channel ที่ 1 ครับ
ไหนลองเปลี่ยนเป็น channel ที่ 4
Channel ที่
2.4G ก่อน
2.4G
อ่ะ นั่นเห็นไหมมันลงไว้ channel ที่ 1 อ่ะ เปลี่ยนเป็น channel ที่ 4 อ่ะ เสร็จแล้วกดอะไร
แล้วกด Apply ครับ
อ่ะ ไหนลองไปดู 5G
กดไป 5G ครับ
channel 5G เอาไปสัก channel ที่ 64 ก็ได้
64 64
มันไม่โฟกัสอ่ะ
64แล้วกด Apply นะครับ
โอเค โอเค เปลี่ยน channel เสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะ
Test speed ครับ
อ่ะ test speed นะ อ่ะ test speed เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
Test speed Gigabit ครับ
อ่ะ ไปที่ไหน สมมติมา ไปที่อะไร
ไปที่ Up Speed Net ครับ
อันนี้หน้าเว็บเนี่ยมันชื่อหน้าเว็บอะไร
My AIS Fiber ครับ
My AIS Fiber อ่ะ เข้าไปที่
ปรับ speed ครับ
แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็ปรับ speed ครับ
ปรับ speed ตรงไหนคะ
ตรง
ไหนอ่ะ หน้าไหนอ่ะ
จาก speed
อ่ะ ปรับ speed นะ
ปิดบ้าน
เขาเรียกว่าตั้งค่า Super Mesh Wi-Fi
ใช่ครับ
ปรับจากไหนไปไหน
2 เดือนมันจะปิดไปทั่วบ้านครับ
ปรับจาก speed แรงทั่วบ้านเป็นอะไร ระดับเปลี่ยนเป็นระดับจิกะบิต
ระดับจิกะบิตครับ
ไปต่อ ไปไหนต่อ
แล้วก็ เชื่อม Super Mesh ครับ
กดที่ไหนคะ
กด ที่ WPS นะครับ
กี่นาที กี่วินาที
2 วิครับ
กดเสร็จแล้วสังเกตที่ไหน
สังเกตที่ใบ PPS ครับตรงนี้
ที่ไฟ WPS ขึ้นนะ
ใช่ครับ
เราไปไหนต่อ
จากนั้นไปกดตัวโล่ครับ
ตัวลูกหรือตัว mesh นะ เราจะเรียกว่าตัว mesh นะ
ใช่
กดไว้กี่เท่าไหร่
กดไว้จนแบบไฟ PTS จะขึ้นครับ
ค่ะ พอกดเสร็จแล้วเราดูยังไงคะว่ามันเชื่อมต่อกันแล้ว
ไฟขึ้น3ดวงครับ
ไฟขึ้นสำดวงอันไหนบ้าง
Power
อ่า
PON
อ่า
ไอ WLAN
โอเค
WLAN
เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ปิดงานครับ
ปิดงานปิดยังไงคะ ปิดยังไง
สแกนเราเตอร์ครับ
สแกนเราเตอร์ แล้วตัว ONU อะคะ เราจะสแกนยังไง
เอา SN ไปเพิ่มตัว D ครับ
เอา SN ไปเพิ่มตัว D นะอะค่ะ สแกนปิด SOA ไปแล้ว แล้วต่อไปทำอะไรต่อ
เอาตัว mesh ไปปิดใน FPB ครับ
ตัว mesh นะ ไปปิดใน FBB ไหน
ครับ
FBB เปิดแอปให้ดูนะคะ แอปไหน
FPB FPB นะครับ
โอเค
นี่ครับ
ใส่ยังไงคะ
และข้างบนใส่เลขนอนครับ
ข้างล่างบนใส่เล็กน้อยข้างล่าง
ข้างล่างกดสแกนครับ
โอเค เรียบร้อยค่ะ
นี่ครับ